สวัสดีค่ะ ลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวง คนที่เกิดวันอังคารในเดือนมิถุนายนนะคะ 2564 นะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณคนวันอังคารบ้างนะคะ ขออนุญาตจับไพ่แทนคนวันอังคาร 10 ใบนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาดีๆ แม่นยำและมี energy ที่ดีๆสำหรับคนวันอังคารนะคะ 10 ใบค่ะ 1 2 3 ค่ะ 4 ค่ะ 5 ค่ะ 6 ค่ะ 7 ค่ะ 8 ค่ะ 9 ค่ะ และ 10 นะคะ คนวันอังคารใบแรกเป็น4เหรียญนะคะ ใบที่2เป็น1ดาบนะคะ The Empress นะคะ 10 ดาบนะ King เหรียญนะคะ The Star The High Priestess นะคะ 4ถ้วย King Cup นะคะ และ Devil นะคะ สำหรับคุณคนวันอังคารในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณจะต้องมีความรัดเข็มขัดนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการเงินไม่ค่อยที่จะใช้ตามอำเภอใจได้ในเดือนมิถุนายนนะคะ คุณจะต้องรู้ด้วยตัวเองอยู่แล้วแหละนะก็คือเดือนนี้สภาพคล่องทางการเงินไม่ค่อยสู้ดีนะคะ หรือว่าคุณเองอาจจะอยากจะเก็บเงิน manage เงินนะคะใช้เท่าที่จำเป็นนะคะ แบ่งออกเป็น4ส่วน เอาไว้เก็บส่วนหนึ่งเอาไว้ใช้ส่วนหนึ่งเอาไว้เป็นค่าอุปโภคบริโภคส่วนหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ นะคะ ก็คือคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้เงินเนี่ยมันใช้ตามอำเภอใจ อยากจะใช้แบบลุยๆใช้ช้อปปิ้งเยอะๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้นะคะนะก็งดของออนไลน์นะช่วงนี้นะช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ แต่ว่าปัญหาหรืออุปสรรคที่ผ่านมานะคะ ที่คุณเนี่ยมีความทุกข์ใจต่างๆนานาเนี่ยมันกำลังจะคลี่คลายแล้วนะคะ ในเดือนนี้มิถุนายนเนี่ยดีขึ้นค่ะชีวิตคุณดีขึ้นแน่นอนนะคะ นะคะ แล้วสิ่งที่คุณกำลังจะพบเจอในเดือนมิถุนายนนี้คือความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความสุขความสำเร็จนะคะ ถ้าเฝ้ารออะไรมานะ หรือเฝ้าทำอะไรมานะคะ มันจะเป็นรูปเป็นร่างเป็นตัวขึ้นมาแล้วนะ ก็คือถ้าสมมุติว่างานที่คุณเฝ้าผลิตมาเนี่ยมันจะขายได้เดือนมิถุนายนนี้ค่ะนะคุณจะมีได้รับชื่อเสียงหรือความสุขความสำเร็จใดๆนะคะ ซึ่งมันสอดคล้องกับตัวนี้มากๆเลยนะคะทุกอย่างสำเร็จคลี่คลายนะคะนะเป็นสิ่งที่คุณกำลังจะเจอในเดือนมิถุนายนนี้นะคนวันอังคารดวงดีมากๆเลยนะคะ อยากจะบอกว่าฟันธงอย่างนี้เลยนะ มันไปเหมือนใครหรือเปล่านะคะแซวเล่นนะก็คือว่า ดีค่ะนะคะสิ่งที่คุณจะเจอในเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณได้ชื่นใจแน่ๆนะคะหรือว่าคุณจะรู้สึกโล่งอกโล่งใจขึ้นนะมันจะไม่หนักแล้วมันจะ จบสักทีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เนาะนะคะ สิ่งที่ต้องระวังให้ระวังเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะที่มีมากกว่า2คนนะคะการเป็นคนในเงานะคะการไปรักลูกเขาเมียใครนะหรือว่าการที่จะถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็ต้องไประวังพูดตรงๆระวังไปเป็นน้อยเขานะคะนะแต่ถ้าไม่ใช่เคสนั้นอีกเคสหนึ่งก็คือการที่คุณไปหาหมอดูนะคะการที่คุณไปทำไสยศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นผลร้ายให้คุณในอนาคตนะคะหรือว่าจะมารู้หรือว่าทำมานานแล้วจะมารู้ในเดือนมิถุนายนนี้แหละว่ามันให้ผลร้ายกับฉันนะคะประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นก็พยายามลดเรื่องการ เรื่องของความเชื่อเนี่ยให้มันมี limit นะคะให้มันมีคุณต้องตั้งกรอบขึ้นมานะคะว่าจะไม่เกินนี้จะไม่ล้ำเส้นแบบนี้นะจะไม่ทำแบบ ในสาย dark มากอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะเนี่ยเห็นไหมมันมีทั้งขาวทั้งดำนะคะนะต้องระวังตัวนะคะหรือว่าอาจจะมีความฝันนะคะอาจจะฝันร้ายบ่อยๆในเดือนมิถุนายนนี่อย่างเบาสุดนะอาจจะฝันร้ายในเดือนมิถุนายนนะคะนะหรืออาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนไม่จริงใจนะคะคนที่เข้ามาเพื่อมาเฟกมาหลอกลวงใช้ความสวยความงามเข้ามาหลอกล่อให้คุณตายใจนะจริงๆแล้วคบไม่ได้นะคะคนคนนี้นะให้ระวังคนสวยให้ระวังคนหล่อให้ระวังคนพูดจามีเสน่ห์หวานล้อมนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งพอนะไม่ต้องเอาทุกอย่างนะคะแล้วก็ สิ่งที่ เขาบอกว่าวิธีแนวทางการแก้ไขนะคะก็คือว่า คุณเน่ะเป็นคนที่มองข้ามสิ่งที่มัน simple ไปนะคะคุณคิดว่า simple แล้วจะไม่ดีนะประมาณว่าเนี่ยสิ่งที่ฉันมีอยู่โหยมันของถูกกว่าไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณ อยากจะได้อันนั้นน่ะอยากจะได้ของแพงอยากได้ของนอกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เขานำมาให้คุณนะมันดีแล้วแต่คุณไม่คิดว่ามันดีนะคะอันนี้คือแนวทางการแก้ไขคือให้ฟังคนอื่นบ้างให้เชื่อในประสิทธิภาพของความ simple บ้างก็ได้นะหรือว่าใครเขาเอาอะไรมาให้เนี่ยตรวจสอบนะคะ แล้วก็เช็คคุณค่าของมันสักนิดนึงก่อนที่จะบอกว่าไม่เอาฉันไม่เอาเพราะว่าคุณจะพลาดสิ่งที่ดีที่สุดไปประมาณนี้นะคะก็คือนี่แนวทางการแก้ไขคือให้คุณเลิกแบบว่าไงให้คุณเลิกกับค่านิยมหรือว่าการเอาแต่ใจตัวเองประมาณนี้นะจะต้องให้ได้ดั่งใจบางครั้งสิ่งที่เราได้มามันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากได้มันไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอไปนะคะให้หัดเชื่อหรือหัด ใช้วิจารณญาณให้มันมากขึ้นนะคะนะเขาบอกอย่างนี้นะไพ่บอกอย่างนี้จริงๆนะคะก็คือให้คุณน่ะ เหมือนกับว่า ให้ความเป็นธรรมกับ ของทั้งสองสิ่งอะนะคะสิ่งที่คุณอยากได้และสิ่งที่เขาให้มาให้ความเป็นธรรมกับมันแล้วลองหาข้อมูลจริงๆแล้วอันไหนมันดีกว่ากันกันแน่ให้โอกาสนั่นเองนะคะจะพูดอย่างเงี้ยมันหาคำพูดไม่ได้เนาะให้โอกาสนะคะสิ่งที่คุณมองข้ามไปจริงๆแล้วมันดีนะคะคุณต้องให้โอกาสกับสิ่งที่คุณมองข้ามไปนี่คือแนวทางการแก้ไขปัญหาของคุณในเดือนมิถุนายนจดไว้นะคะเป็น keyword นะ แนวทางการแก้ไขก็คือให้โอกาสกับสิ่งที่คุณมองข้ามไปนะคะเริ่มให้โอกาสมันได้แล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของจิตใต้สำนึกและความคิดภายในใจคุณอยากจะครบสมบูรณ์นะคะมีความเป็นอยู่ที่ดีกินดีอยู่ดีนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่ support บริวารได้ คุณคิดแค่นี้เลยในใจของคุณจิตใต้สำนึกของคุณนะคะก็อยากจะมีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะอยากจะเป็นคนที่ให้การ support ผู้อื่นได้นะคะเป็นคนใจกว้างอบอุ่นอยู่แล้วคุณใช่ไหมแล้วคุณก็อยากจะมีความมั่นคงเพิ่มขึ้นมานั่นเองเพื่อที่จะไป support ผู้อื่นได้นะคะประมาณนั้นจริงๆแล้วคุณเป็นคนคิดดีนะ นะคะ เป็นคนคิดดีเป็นคนคิดที่อยากจะช่วยเหลือบริวารนะคะประมาณนั้นนะแล้วก็ เป็นคนที่แบบใจกว้างนะคะจริงๆแล้วแต่แล้วที่คุณอาจจะขาดแค่สภาพคล่องหรือความสมบูรณ์นั่นเองคุณก็เลยอยากได้สิ่งนั้นมานะคะ นะคะแล้วก็สุดท้ายคุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับ passion นะคะ passion ตัวนี้ก็ระวังเนี่ยมันมากับตัวเนี้ยคุณระวังเลยนะระวังจะไปได้ลูกได้เมียใครนะคะหรืออาจจะผิดศีล กาเมนะคะข้อนี้ได้นะคะเพราะว่าตัวจบสุดท้ายมันเป็นตัว Devil นะคะเนี่ยซึ่งมันมาเนี่ยมันเป็นเวรเป็นกรรมนะพอได้แล้วมันผูกพันกันนะคะมันจะแกะไม่ออกแล้วมันจะนำซึ่งเห็นไหมไฟปัญหาความมืดดำความขุ่นมัวมันไม่ดีเลยอะนะคะเนี่ยเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหา keyword คืออะไรคะการให้โอกาสกับสิ่งที่คุณเคยมองข้ามไปนะ ตรงนี้นะคะให้คิดให้เยอะถ้าดูดวงแล้วอะ แล้วมันมีแนวโน้มอ่ะคุณรู้แล้วนี่ว่ามันจะต้องจบอย่างเงี้ย คุณจะทำไหมคุณก็ต้องกลับมามองว่าแก้ไขปัญหายังไงถูกไหมคะดิฉันให้ไปแล้ว keyword คือคุณต้องให้โอกาสกับสิ่งที่คุณเคยมองข้ามของถูกของที่แบบไม่สวยนะคะคุณต้องให้โอกาสแล้วมาพินิจพิเคราะห์ดูดีๆว่ามันให้อะไรกับคุณมันมีค่าแค่ไหนมันมีประโยชน์กับคุณไหมต้องให้ความเสมอภาคกับสองสิ่งแล้วลองคิดทบทวนดูใหม่นะคะอันนี้เป็น keyword นะแต่ดวงโดยรวมดีมากแวดล้อมอาจจะไม่ค่อยดีเรื่องตรงนี้นะคะแต่ดวงโดยรวมคือคุณจะได้พบกับ ความคลี่คลายในชีวิตนะคะความอุดมสมบูรณ์ที่มีมากขึ้นความประสบความสำเร็จนะคะคิดหวังสิ่งใดไว้ที่คุณหวังมานานแล้วเนี่ยมันจะได้แล้วนะคะนะ ส่วนบริวารที่ผ่านมาก็ บ้างดีบ้างร้ายอีกเหมือนกันนะคะก็ไม่เป็นไรมันผ่านมาแล้วนะตัวคุณเองที่ผ่านมาก็เจ็บหนักนะคะทั้ง เหนื่อยใจหนักท้อไม่สบายนะคะทุกอย่างเนี่ยถ้าบอกว่าถ้าคุณไม่สบายอ่ะคุณจะหายนะคะเนี่ยจะหายนะคุณอาจจะเจอหมอดียาดีก็ได้นะคะประมาณนั้นนะถ้าคุณเคยป่วยนะคะมันต้องเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างนี้แหละนะ ไพ่ตัวตนดีมากค่ะนะคะก็มีเรื่องของการประหยัดจับจ่ายใช้สอยนะคะซึ่งตรงนี้แหละทำให้คุณคิดอย่างนี้ไงคิดว่าคุณอยากจะมีมากกว่านี้ทำให้คุณ support ผู้อื่นได้ด้วยนะคะตรงนี้ทำให้คุณคิดอย่างนี้นะคะ นะคะทุกอย่างสอดคล้องกันหมดเลยนะไพ่นะคะก็ให้ระวังเรื่องของปัญหาจาก คนนี้นะหรือตัวตนของคุณนะคะแล้วมันก็หมายความอีกอย่างหนึ่งได้นะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้ามันไม่เกี่ยวเรื่องกับเรื่องของชู้สาวนะคะให้คุณระวังอารมณ์ของตัวเองที่มันค่อนข้างไบโพล่าค่ะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายขึ้นลงเร็วนะคะเดี๋ยวเวลาดีก็ดีซะเหลือเกินเวลาร้ายก็ร้ายซะแบบไม่เอาใครประมาณนี้ให้ระวังนะคะมันจะนำพาซึ่งปัญหาทุกข์ใจมาให้ได้นะคะประมาณนี้เลยนะคะจบแล้วคนวันอังคารนะคะ ก็ให้ keyword กันไปแล้วเนาะส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องดีๆแล้วก็กำลังจะมีเรื่องดีๆเข้ามาด้วยนะคะขอให้คุณวันอังคารผ่านพ้น มันไปได้นะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นดวงที่ดีสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วนะคะคุณต้องไปจัดการ manage เอาเองให้ guideline ไปแล้วนะคะ